ฟาร์มธงชัยชะโอนปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ ปลาเนื้ออ่อนหรือที่ชาวบ้านภาคใต้เรียกว่าปลาชะโอนเป็นปลาที่มีเนื้อรสชาติอร่อยพี่น้องประชาชนนิยมบริโภคสามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นแกงส้มทอดหรือต้มส้มก็จะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้บริโภคในทุกภูมิภาคของประเทศไทย แต่ปัจจุบันปลาที่มีอยู่ในธรรมชาติเริ่มลดน้อยลงเกษตรกรจึงมีการทดลองนำมาเลี้ยงจนประสบความสำเร็จมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและนำมาประกอบเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้เป็นจำนวนมากในแต่ละปี นายธงชัยเจ้าของฟาร์มธงชัยชะโอนได้เล่าว่ามีจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงปลาชะโอนเริ่มต้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ตนเองได้รับผลกระทบจึงตัดสินใจเดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครสู่บ้านเกิด
การโรงพอนี่คือสร้างมาเหล็กปีสามห้า
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ทำไปนิดหน่อยแล้วก็เลิกรากันไปเพราะว่าไปเรียนต่อ
อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นก็คือไปเรียนต่อ ต่อปริญญาตรีสองปีที่ชลบุรีเลยหลังจากนั้นคือได้ทำงานแล้วก็ ยาวไปเลย
ค่ะ
ลบมาอีกทีก็คือวิกฤต
โควิด
วิกฤตโควิดอ่าวิกฤตโควิด
โอ้ช่วงนั้นพอดีค่ะ
ก็เลยต้องลบบาน เลยมาพัฒนาในสิ่งที่เรา
คือศึกษามา
เรามีอยู่อ่าเราชำนาญอยู่
ค่ะ
ก็มาลงมาลงตัวกับปลาชะโอน
รุขวนเคร่งซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้บ้าน ปลาชะโอนมีแนวโน้มที่จะเป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ราคาค่อนข้างสูงแต่ปลามีจำนวนน้อยและใกล้สูญพันธุ์ประกอบกับเนื้อปลามีรสชาติอร่อยจึงมีแนวคิดที่จะเริ่มเพาะพันธุ์ปลาชะโอนหลังจากนั้นจึงได้รวบรวมพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยงไว้ในกระชังและเริ่มหาข้อมูลการเพาะพันธุ์ลองผิดลองถูกเป็นเวลาร่วมสองปีจนสามารถเพาะพันธุ์ปลาชะโอนได้ประสบความสำเร็จและสามารถถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจนำไปเลี้ยงในรูปแบบต่างๆได้อย่างมีศักยภาพ สำหรับรูปแบบของการเลี้ยงดังนี้ หนึ่ง การเลี้ยงในบ่อดินข้อจำกัดคือต้องไม่มีปลาช่อนปะปนอยู่หรือปลากินเนื้อชนิดอื่นอยู่ในบ่อเลยเพราะมันจะกินลูกปลาชะโอนตัวเล็ก สอง การเลี้ยงในบ่อซีเมนต์หรือบ่อ พี อี ข้อจำกัดคือต้องมีระบบถ่ายน้ำที่ดีถ่ายตะกอนมีระบบการให้ออกซิเจนและการหมุนเวียนของน้ำที่ดี สาม การเลี้ยงในกระชังถ้าเลี้ยงในกระชังน้ำไหลจะโตดีกว่าการเลี้ยงในกระชังน้ำนิ่งแนะนำให้มีการเติมออกซิเจนในกระชังโดยตรงเพื่อการเจริญเติบโตที่ดีกว่า อัตราการปล่อยลูกปลาขนาด หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว สามารถปล่อยได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวต่อตารางเมตร อายุการเลี้ยง หกถึงแปด เดือนขึ้นอยู่กับระบบน้ำ หากเลี้ยงน้ำไหลจะโตเร็วกว่าน้ำนิ่ง ลักษณะนิสัยเป็นปลากินเนื้อ เลี้ยงง่าย ปราดเปรียวว่องไว สามารถกินกันเองได้ หากมีขนาดต่างกัน ตัวเมียจะโตกว่าตัวผู้สองเท่า การให้อาหาร ให้อาหารโปรตีนสูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันละสองครั้ง ช่วงมื้อค่ำปลาชะโอนจะกินอาหารได้ดีมาก ขนาดของปลาที่ตลาดต้องการคือ สิบถึงสิบห้า ตัวต่อกิโลกรัม ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งกิโล สำหรับเมนูยอดนิยมของปลาชะโอน อย่างเช่น ปลาชะโอนทอดขมิ้น ปลาชะโอนต้มน้ำส้มตาลโตนด แกงส้มปลาชะโอนลูกเขาคัน หรือฉู่ฉี่ปลาชะโอนก็อร่อย สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถแวะเวียนกันไปได้ที่ฟาร์มธงชัยชะโอน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่เก้า ตำบลขอนหาด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช สอบถามผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า เก้า หก สี่ หรือทางเพจธงชัยชะโอน